อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นกับตาครับโอ้โหปลามารวมกันอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับโอ้เนี่ยกับน้ำเดือดเลยนะครับโอ้เดือดผุดๆเลยครับนี่โดดไปโดดมาโอ้โห โล ตัวนี้อ้วน โอ้โหคุณผู้ชมครับโอ้โหปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย โอ้ เยอะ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 
โอ้เข้าดูด้วย ไม่อยู่อ่ะ
โอ้มานี่แล้วโอ้ไซโลไซโลปั๊บ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ทีมงานเราพามาเหมาบ่อราคา 3,500 บาทนะครับ บ่อนี้เราเคยสูบไปแล้วเมื่อน่าจะ 3-4 เดือนที่แล้วนะครับตอนนั้นเราได้ปลาสร้อยปลากดแล้วก็พวกปลาป่าเยอะเลยนะครับ รอบนี้ก็คิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นบ่อที่ ติดกับน้ำเหมืองโดยตรงนะครับเนี่ยครับมีน้ำเหมืองไหลเข้าตลอดเวลา แต่ว่าเราได้กั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่ปลาจะได้ไม่ออกแล้วก็น้ำจะได้ไม่เข้าด้วยนะครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้เห็นปลาเนี่ยนะครับปลามาเล่นนะครับปลามาเล่นอยู่แถวๆที่เรา กั้นไว้เนี่ยครับ ปลาสร้อยปลากดนะครับ โอ้รอบนี้ก็น่าจะมันอยู่ครับ วันนี้เราตั้งสูบไว้ก่อนนะครับสูบ1วัน1คืนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะ ลงเอาปลานะครับก็เดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ ใกล้จะแห้งแล้วนะครับเนี่ยครับเมื่อวาน แล้วก็เมื่อคืนนะครับที่สูบ โอ้ ปลาสร้อยครับปลาสร้อย นี่ เอาลงปลาสร้อยตัวงามๆ เอาลงข้างบนนี่ มาทางนี้เลย นี่เก็บเลยนี่เก็บเลย โอ้ปลาสร้อยตัวงามมาก ไหนดูหน่อย โอ้นี่ครับปลาสร้อยตัวงามเลยโอเค
โอ้ปลาช่อนน้อย
ปลาช่อนน้อยก็จับเลย
เอา
โอ้เราไม่ได้เอาที่ใส่ปลาซิวมาเนาะ เดี๋ยวน้องเวียตะกร้าสวิงเขียวนี่เดี๋ยวเอาไว้ตักปลาซิวข้างบนนู่น โอ้โหผู้ชม ปลาสร้อย สวยงามเลย อันนี้ต้องใส่ไว้ตรงนี้แหละปลาซิวอ่ะ เพราะว่าใส่ตะกร้ามันออก ที่เอาตะกร้ามาหน่อยครับ อ่ะเมียมาตักอู้ โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมครับโอ้โหปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย โอ้ เยอะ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 
ขอดูด้วย ในตั้งมันลงมาเต็ม
ดูครับโอ้โห เออนั่น เออนั่นแหละ อ๋อทุก ที่เก็บปลาสร้อยนะ อาโลอาโลอาโล อาโลอาโล โอ้ย
นอกผ้าใบก็มีแล้วนี่
ฮะ
นอกผ้าใบนู่น
กวาดเร็วกวาดเร็ว กวาดทรายกวาดทราย ก็มือดิ เออเนี่ยตรงนี้ สุดยอด
ปรากฏ
โอ้ปลากดตัวแรกของวันนี้ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไซส์สวยอ่ะ โอ้ปลาในปลาใน ว้าวปลาในไซส์โลครับไซส์โล โอ้ไม่ใช่แค่โลนี่ ไม่ใช่เกือบ2 โลอยู่โอเค ลองหาตรงนี้ปลาช่อนน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ช่อนตัวเมื่อกี้ นั่น อยู่นั่นแหละ
ตรงนั่นแหละ หัวมันอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่อยู่อ่ะ
โอ้มานี่แล้วโอ้ไซโลไซโลปั๊บ โอ้ นี่ครับ ปลาในตัวงาม ว้าว สุดยอด เอาลูกดูปลาสร้อยเป็นฝูงเลย ใช่อ่ะมาต้อนเข้ามา โอ้ตรงนี้มีหลายตัวปลาใน โอ้ในนั้นมีปลาช่อนเนี่ย
โอ้สองตัว
3ตัว โอ้ 4ตัว
สี่ตัว ก็มาบัดดูดิวะ
เออยกไปเลยดีกว่า อย่าเพิ่งเทออกนะ ยกขึ้นไปแล้วอย่าเพิ่งเทออกนะ น้องเวียเก็บปลาในแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปเก็บกัน ตักปลาใน โอ้ปลาในตัวงาม2ตัว ว้าว โอ้ปลาในมีเยอะอยู่ นี่ครับที่คอก็เยอะอยู่ นี่ปลาใน โอ้โห ตัวโลกว่า ที่มาทางนี้มา โล โล ตัวนี้อ้วน โอ้ปลาในเยอะกว่ารอบที่แล้วหรือเปล่าเนี่ย มาดิ นี่ไงน้องเวียข้างหน้าเนี่ย2-3ตัว
อย่าเพียงนี่เลย
นี่ก็ใช่ นี่น้องเวียเซียนแล้วครับ เก่งขึ้นเยอะเก่งขึ้นเยอะ แล้วเราข้างหลังอ่ะ อ่ะเอาปลาไปเก็บก่อนอยู่ไม่ได้ละ อ่ะไปเก็บกันก่อน น้องเบียร์ครับ ถังนี่ก็ ยกสายนี้แล้วก็ไปเลยดีกว่าเนาะ
ใส่ได้แล้วน้อง ไม่ได้
ถ้า
โอ้
ไหนดูปลา เดี๋ยวให้เอาปลาไปเก็บก่อนนะครับเริ่มเยอะแล้ว โอ้
นี่มานี่
เย่ นี่ครับโอ้ทีนี้มีปลาในไซส์แบบตัวเกือบโลหลายตัวครับ โอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ อ่ะ โอ้ไปทางนู้นไปทางนู้น ทางนู้นปลาสร้อยขาวแล้วลอยแล้ว มา ทำเวลาให้ดีสองหนุ่มเดี๋ยววันนี้ให้กินของอร่อย โอ้วันนี้เดือดนะครับเดือดปลาสร้อยเยอะมาก ปลาในก็เยอะ แต่ปลากดยังไม่ค่อยเห็นนะครับ อ้าวสุดยอดสุดยอด โอ้โหเราเดินไปนี่คือปลาโดดใส่เราเลยนะครับ อยากให้คุณผู้ชมได้มาเห็นกับตาครับโอ้โหปลามารวมกันอยู่ตรงนี้เยอะมากนะครับ ดูครับ โอ้อย่างกับน้ำเดือดเลยนะครับ โอ้เดือดผุดๆเลยครับนี่โดดไปโดดมาโอ้โห 3,500 บ่อนี้ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาจริงๆปลาป่าเยอะมากนะครับ โอ้โห อยากให้ดูปลาสร้อยครับนี่ ตัวใหญ่ ฮัลโหล มาเนอะ โอ้โหสองพี่น้องมันเลยครับ
ปรากฏตัวก็ใหญ่
ตอนนี้มันอยู่แต่เดี๋ยวเหนื่อยแน่เพราะว่าปลาเยอะเกิน อ้าว อ้าว ต้องสปีดนิดนึงครับสองหนุ่ม ปลาเยอะมาก มาที่ใส่ก่อน โอ้
ปรากฏ จับก็
ปอดูทางนู้นละ โอ้คุณผู้ชมครับไอ้ที่เดือดผุดๆนี่ไม่ใช่ฝนตกนะครับ ปลาสร้อยอย่างเยอะเลยครับอย่างเยอะ เยอะเหมือนรอบที่แล้วอ่ะ โอ้ชอบจริงๆบ่อนี้
อันนี้มันนี่มา
รอบที่แล้วเราเหมา 4,500 นะครับแล้วก็ ไม่แน่ใจเราน่าจะขายได้ประมาณ 7,000 กว่า รอบนี้เหมา 3,500 นะครับปลายังเยอะเหมือนเดิม มันแน่ๆครับมันแน่ๆวันนี้ มาสองหนุ่มมาทางนี้ อาโลนี่ครับคุณผู้ชม ปลาสร้อยเยอะมากๆ นั่นตักแบบนั้นแหละที่ ใช่เลยแบบนั้นแหละ โอ้เอาโลปลาในดำที่นู่น ตัวใหญ่ อ๋อทูปลากด ตัวเกือบโลครับใหญ่มาก โอ้ชอบเลยแบบนี้ นั่นแหละตีไวดี นี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่เลย โอ้อย่างชอบเลยครับ ตะเพียนครับ3ตัวโล นี่ครับคุณผู้ชมวันนี้ปลางามๆเลยครับ โอ้ ปลานิล ตัวเกือบครึ่งโลครับ ปลานิลยกคือแล้วเหมือนครึ่งโลตรง เอาตัวที่พี่จับเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ
ปลาไปเก็บปลาไปลูก
นู่น
เยอะเลย
มาแล้วครับปลาสร้อยชุบช็อกโกแลต โอ้โห
รถโฟลิดามา ง่ายจริง เนาะ
มาสวิงเดี๋ยวก็กินน้ำกินท่าแล้วลงมาเนอะ นี่ครับได้ปรากฏตัวใหญ่มาอีกแล้ว ใหญ่จริงๆ
ไหมหรือไม่เนาะ เยอะขนาดละแล้วเดี๋ยวนี่นะเดี๋ยวถ้าผมปล่อย
ที่แม่มีปลาช่อนใหญ่ซะแล้วครับ นี่แม่จับได้แล้วครับเอาไว้ข้างๆนะ ไว้ข้างตัวเลย โอ้ไซโล
เย็นมาดิ
ว้าวไซโลของจริงครับ
อืม ทางรู้อะไรจ้ะ
สุดยอด
นั่นนั่นนั่นไงเนี่ย
ปลาจ้องสิ จะรู้ให้ปลาช่อนเลย คุณผู้ชมครับ ตรงนี้มีปลาช่อนอีกตัวหนึ่ง แต่โคลนตรงนี้ลึกมาก
เอาก็มี
ฮะ อ๋อที่นี่ก็มีครับ
อืม
นั่น โอ้ โอ้ มีหลายตัวครับตรงนี้ นี่ตัวใหญ่ นี่ โอ้ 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 ลงน้ำไปแล้วครับ เยอะจริงสิ โอ้ โอ้ น้องเวียครับ เก็บด้านข้างอะที่มันตายแล้ว เก็บง่ายกว่า โอ้ มา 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 ลงมา คำมีเหรอ ปฏิดา
แยกปลากดเลย
อ๋อ
เออ ผมสั่งเอาขึ้นนี่
เดี๋ยว เฮ้ย เอากล้ามาหน่อย เดี๋ยวไอ้นึกจังนี่เนาะ จะได้เก็บปลา ตะกร้าเขาจะได้วาง
จังไงเลย
ครับ ไอ้จังนี่บ่ ตะกร้าจะได้วาง
เออ จังไว้ 11 โลเนอะ 11 โล
จดตัวเนอะ
อันนี้ตะเพียนเนาะ
ไปนะครับ
ปลาสร้อยกิโลกับปลากด 6 เม็ด เป็นตั้งอะไร
7 7 5 7 6 42 ปลาสร้อย 1 โลกะ 7 42 60 บอกเอา อันนี้ลดแล้วนะ จริงๆ เกือบ 100 อะ
นี่ 35 เนาะ
ครับ
มันไปหื้อกับน้องตี้มาเยียะนานี่นะ เอาปี 40,000 ไอ้เพิ่นไปเอานะ ผมไปอวยเพิ่นแล้ว
พอปลาสะเด็ดเฮ้ย ดูนะ ปลากดไว้ไหนก็
จะได้
นี่นะครับ หลังจากที่เราจับปลาเสร็จแล้วก็มีคนงานแถวนี้มาลงหาปลานะครับ ก็ตามสบายครับ เพราะว่าเราจับเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เขาได้หากินเป็นมื้อเย็นวันนี้นะครับ ใส่ไป 15 เลยครับ มันจะเหลือ 13 เออ เอาละ เหลือ 13 ปลากดเข้าตันรอบนี้เนาะ
ไอ้ที่บอกมันนี่ปลาน้อยเนอะ สองไอ้บอก
แต่งงานแล้ว
โล 8 โล 8 นับพอดีนี่มันเหลือ 11 โลเนาะ
เนาะ
อ่า
ก็นี่มันลุดแวนออก 10 เมตรลบ
ที่ถาดดีหรอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่เดี๋ยวจะเอากลับปลาสร้อยไป ปลา ปลาแห้ง
ช่วงนี้เขาปล่อยฝ่ายครับป่อน้ำจะไหลไปอีกแล้วเดี๋ยวถ้าเขาดึงฝ่ายป่อน้ำมันจะขึ้นอีก มันดึงเสร็จป่อมันดึงแล้วก็มันจะอันนี้ ทีนี้เดี๋ยวเขาปล่อยนะป่อคือป่า
เสือ